เลยนะคะ บอกแล้วถ้ายังบวกอยู่ก็ไปต่อได้เลย ถ้ายังบวกอยู่ก็กดต่อไปได้เลยนะคะ ยังไม่ต้อง คูณทรงคูณ2อะไร โอ้โห รอบนี้เสียดายมาก ถ้ามีตัวคูณมันขึ้นนะ 21 เนี่ยจะคูณ200 เปอร์เลยนะ เอาลงหมายเลข7ค่ะ ลงหมายเลข7ฝั่งนี้ก็อีกแล้วนะคะพี่คะ
7 แดง
ไม่มีเสียนะ กดยังไงก็ไม่เสียนะพี่นะ กดยังไงก็ไม่เสียนะสำหรับสูตรนี้นะคะ เห็นไหมแป๊บเดียว300แล้วออกได้เลยนะ สมมติว่าจะเอาแค่ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย เราสามารถออกได้เลยว่าตั้งแต่กดมาเรายังไม่เสียเลยนะ ตั้งแต่กดมาเรายังไม่เสียสักบาทเลยนะคะพี่ขา ลงมาค่ะ ไม้ต่อไป นี่ เอาลงมาหมายเลข1ค่ะ เห็นไหม ก็ยังอยู่ในเกณฑ์กำไรนะคะ
1 แดง
ก็ยังอยู่ในเกณฑ์กำไร กดยังไงก็ได้ตังค์นะคะ สูตรนี้ เห็นไหมคะพี่ขา ถ้าพี่ๆคนไหนชอบสูตรนี้นะคะ ก็ตามมาได้เลยที่ลายแทงที่น้องให้ไว้นะ ไม่ชอบสูตรนี้อยากดูสูตรอื่น ก็ตามไปดูที่ช่องได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ